วิธีการตั้งค่าล้างถังขยะโดยอัตโนมัติให้เป็นระยะนะครับ โดยนะครับ ซึ่งบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของนะครับ ไฟล์ถังขยะตัวนี้นะครับ ซึ่งมีไฟล์เยอะเลยที่เราลบไปนะครับ ถ้าเราไม่มาไล่ลบนะครับ มันยังติดค้างในเครื่องเราอยู่นะครับ ก็คือถ้าสมมติไฟล์มันเยอะนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาในการมาไล่ลบนะครับ ลบนะครับแบบนี้มันถึงจะออกจากเครื่องเรานะครับ ถ้าเราไม่ลบมันก็ติดค้างในเครื่องเรานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนนะครับ ตั้งค่าให้มันลบอัตโนมัตินะครับ ของทุกเดือนทุกวันนะครับ หรือว่าทุกครั้งที่เปิดคอมเลยก็ได้นะครับ วิธีการนะครับตั้งค่านะครับ ให้เราไปที่ชุด Search Box ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์นะครับ Task นะครับ Task Scheduler นะครับจะ Task Scheduler นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราคลิกได้เลย โอเค พอมาหน้านี้เสร็จแล้วให้เราไปเลือกที่นะครับ Option นะครับ แล้วก็ Create Basic Task นะครับ โอเคนะครับ พอมาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เราพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ นะครับ พอพิมพ์เสร็จให้กด next ได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ จะเลือกเป็นวันเดือนอาทิตย์เดือนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะให้มันลบเดือนละครั้งนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ครับ แล้วกด next ได้เลย จากนั้นให้เราไปเลือกตรงลูกศรตรงนี้นะครับ จะเป็น select all นะครับ ก็คือทั้งเดือนทุกเดือนนะครับ ตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับ เลือกได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ตรงคำว่า day นะครับ คลิกลูกศรตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกตรงนะครับ last นะครับ เราคลิกตรงช่องว่างให้ขึ้น last นะครับ โอเค จากนั้นให้เรากด next นะครับ โอเค พอมาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้พิมพ์ powershell.exe นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้ พิมพ์ตัวนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับเห็นชัดไหมครับถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ครับ ขยายให้ครับผม นะพิมพ์ตามนี้ได้เลย นะครับ พิมพ์ตามนี้ลงช่องนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ลงเสร็จนะครับ ให้เราเลือก next ได้เลย นะครับ พอกด next เสร็จให้เรากด finish นะครับ ก็เสร็จนะครับให้เราไปคลิกเช็คดูนะครับ Task Scheduler ตัวนี้ นะครับ ต้องเลื่อนหาหัวข้อที่พิมพ์ไปนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ผมพาตั้งชื่อเนาะจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ Status นะครับก็คือสถานะที่พร้อมใช้งานนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นเวลานี้ ของแต่ละเดือนนะครับ อันนี้คือเริ่มใช้งานแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีการตั้งค่าล้างถังขยะอัตโนมัติเป็นระยะก็มีแค่นี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับผม เนาะ ส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ